ถิ่นของพี่น้องไทยทรงดำนะครับ ซึ่งถ่ายทอด รูปแบบของการแต่งกายให้เราท่านทั้งหลายได้รู้แล้วก็ได้เห็น ถ้าเกิดได้รู้ได้เห็นแล้วนะครับ ได้สัมผัสแล้วนะครับอ๋อนี่แหละครับ พี่น้องไทยดำหรือว่าไทยทรงดำนะครับ
ไปนั่ง
ขออภัยครับบ้านไหนผัดอะไรสักอย่างแน่เลยนะครับหิวเลยนะครับหิวเลยอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับ เราท่านทั้งหลายได้มารับชมการแสดงแบบเดินแบบผ้าไทยนะครับ เป็นผ้าไทยทรงดำหรือชุดไทยทรงดำนะครับ ที่ลูกหลานไทยทรงดำบ้านดอนรวบนะครับ มาถ่ายทอดบนเวทีวัฒนธรรมนะครับสืบสานประเพณีไทยทรงดำจังหวัดชุมพรนะวัดดอนรวบตำบลบางหมากอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรนะครับถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ชมการแสดงเดินแบบผ้าไทยทรงดำนะครับ ก็ขออนุญาตประจำที่หน่อย ยืมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 20 อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับ เป็นจุดที่จะบรรยายนะครับ เรื่องราวการถ่ายทอดอัตลักษณ์ การแต่งกายผ่านทางการเดินแบบด้วยชุดการแต่งกายไทยดำบ้านดอนรวบนะครับลำดับนี้ขอเชิญทุกท่านนะครับ ได้ร่วมรับชมการแสดงแบบผ้าไทยพื้นถิ่นและไทยทรงดำนะครับ ซึ่งมีนายแบบนางแบบที่น่ามองน่าสนใจเลยทีเดียวครับ เจ้าหน้าที่ขอดนตรีประกอบการเดินแบบด้วยนะครับ ครับสำหรับการแสดงแบบผ้าไทยพื้นถิ่นและไทยทรงดำในชุดที่1นะครับเรียนเชิญนายแบบนางแบบครับ เด็กชายกฤตนัยปางปรางละอ และเด็กหญิงปุณนิสาทนหมัดนะครับ นักเรียนโรงเรียนวัดดอดรวบครับ ขอเสียงปรบมือชื่นชมด้วยครับ มาในชุดเด็กชายไทยทรงดำและเด็กหญิงไทยทรงดำนะครับสำหรับชุดพื้นเมืองไทยทรงดำนั้นนะครับ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาวไทยทรงดำครับ มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์เฉพาะตัว สะท้อนถึงอัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำนะครับ เรารู้จักกันในชื่อลาวโซ่งครับอพยพมาจากแคว้น 12 จุไทยในอดีต แล้วก็ตั้งถิ่นฐานกระจายกันอยู่ในภาคกลางภาคใต้ตอนบน เช่นจังหวัดเพชรบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี นครปฐม ชุมพร สุราษฎร์ธานีนะครับสำหรับการแต่งกายของไทยดำนั้นจะมีจุดเด่นที่เป็นผ้าสีดำนะครับ ย้อมด้วยสีธรรมชาติ แสดงถึงความเคารพธรรมชาติ ความสุขุม แล้วก็ยึดมั่นในประเพณีดั้งเดิมนะครับเดี๋ยวให้ลูกสองคนได้เดินอีกรอบนะครับ ได้เดินอีกรอบหนึ่งให้เราท่านทั้งหลายได้ชมกันนะครับ ผู้หญิงไทยดำนั้นนะครับจะนุ่งผ้าซิ่นตีนจกลวดลายซับซ้อน ใช้เทคนิคการทออย่างละเอียด ลวดลายแต่ละลายก็จะมีความหมายนะครับ อย่างเช่นลายขอ หมายถึงความสามัคคี ลายต้นข้าวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ ลายพญานาคหมายถึงการคุ้มครอง นี่แหละครับ เสื้อผ้าก็มีหลากหลาย มีการเย็บการตัดนะครับ มีใช้สีสันมาประกอบลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์นะครับ แล้วก็มีเครื่องประดับนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำด้วยเงินครับ นี่คือการแต่งกายในชุดไทยดำหรือว่าชุดพื้นเมืองไทยทรงดำนะครับขอเสียงปรบมือให้กับนายแบบนางแบบด้วยนะครับ
ดีแล้วได้คู่แล้วต่อไปเอาสองคนนี้ออกแสดงเรื่อย
นี่แหละครับนายแบบนางแบบที่สืบสานประเพณีแล้วก็ สืบสานรักษาอัตลักษณ์อันดีงามนะครับในการเดินแบบผ้าไทยในชุดไทยทรงดำนะครับ ชุดแรกผ่านไปนะครับเป็นชุดไทยทรงดำลำดับต่อไปครับได้ชมการแสดงแบบไทยทรงดำใน ชุดเสื้อฮีนะครับเขาเรียกว่าชุดเสื้อฮีไทยทรงดำโดยนายพงศกรรังนเรนและนางคณากรเทวบินครับเชิญครับ
นายคณากรหรือนางคณากร
สำหรับชุดเสื้อฮีไทยทรงดำนะครับเป็นชุดพื้นเมืองอันทรงคุณค่าของชาวไทยทรงดำเสื้อฮีถือเป็นชุดพิเศษที่นิยมสวมใส่ในงานพิธี หรือในโอกาสสำคัญสำคัญนะครับ มีลักษณะคล้ายเสื้อก้อมนะครับ แต่มีความประณีตในการตัดเย็บลวดลายตกแต่ง ส่วนที่โดดเด่นที่สุดก็คือแถบผ้าตรงหน้าอกที่เรียกว่าฮีนะครับ
เดี๋ยวเป็นพี่เลี้ยงให้สองคนนี้ต่อ
เป็นที่มาของเสื้อที่มีแถบผ้าฮีนี้ตกแต่งด้วยลายขิดหรือลายจกนะครับ อันเป็นเอกลักษณ์ของไทยทรงดำครับ แต่ละลายก็มีความหมาย เช่นลายดอกไม้ก็หมายถึงความอ่อนหวานนะครับลายขอหมายถึงความสมัครสมานสามัคคี และลายตาเทพหมายถึงการ ปกป้องคุ้มภัยนะครับ เสื้อฮีมักจะตัดเย็บจากผ้าฝ้ายหรือผ้าดำย้อมธรรมชาติ แสดงถึงความเคารพในธรรมชาติ และความกลมกลืนของวิถีชีวิต สวมคู่กับผ้าซิ่นตีนจกนะครับ ทอด้วยมืออย่างประณีต สีแดงหรือขาวในลวดลาย เป็นสัญลักษณ์ความรุ่งเรืองและความศรัทธาหรือความเชื่อนะครับ หญิงสาวชาวไทยทรงดำเมื่อสวมเสื้อฮีจะเปรียบเสมือนผู้แทนวัฒนธรรม สะท้อนถึงความศรัทธา ส่วน เสื้อฮีนั้นนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่เครื่องแต่งกาย แต่หมายถึงสัญลักษณ์ของความรักในแผ่นดินของพี่น้องไทยทรงดำนะครับ ขอเสียงปรบมือชื่นชมให้กับนายแบบนางแบบด้วยนะครับ
เย็บปลาย
ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการเดินแบบผ้าไทยพื้นถิ่นไทยทรงดำนะครับ ในชุดเสื้อไทยและชุดเสื้อก้อมนะครับ โดยนายนิธิกรเทวบินและนางสาวสุภานันท์เทวบินครับเชิญครับ ชุดเสื้อไทยทรงดำนะครับ ชุดนี้นะครับพี่น้องไทยทรงดำนะครับ ก็จะออกแบบด้วยการแต่งกายที่มีความอ่อนช้อยทรงคุณค่า เสื้อไทยนี้ก็จะมีลักษณะเป็นเสื้อแขนยาวคอกลมนะครับสำหรับสุภาพบุรุษนะครับผ่าหน้าติดกระดุมนิยมใช้ผ้าฝ้ายทอมือ ย้อมสีดำเช่นเดียวกับเสื้อฮีและเสื้อก้อม แต่มีความโดดเด่นอยู่ที่การตัดเย็บแบบประณีตนะครับเหมาะกับโอกาสทางการ ลวดลายตกแต่งมักจะเป็นลายขิดลายดอกไม้ หรือลายมัดหมี่ประยุกต์บริเวณหน้าอกหรือแขนนะครับ ชายเสื้อจะมีแถบผ้าสีสันสดใส แสดงถึงความสามารถในการประยุกต์วัฒนธรรมสู่ยุคใหม่ เสื้อไทยของไทยทรงดำในยุคปัจจุบัน ได้รับความนิยมในกลุ่มวัยรุ่นและคนรุ่นใหม่ สามารถสวมใส่ได้ทั้งงานพิธี งานราชการหรือว่ากิจกรรมทางวัฒนธรรมของพี่น้องไทยทรงดำนะครับ ส่วนชุดเสื้อก้อมไทยทรงดำนะครับ ก็เป็นการแต่งกายพื้นเมืองของชาวไทยทรงดำครับ เป็นเสื้อที่มีลักษณะเรียบง่าย ตัวสั้นแขนสั้น หรือว่าแขนสามส่วน นิยมใช้ผ้าฝ้ายทอมือสีดำนะครับ ซึ่งเป็นสีประจำถิ่นของพี่น้องไทยทรงดำเรียกว่าก้อมนะครับ หมายถึงสั้น เป็นคำที่ใช้ในพื้นถิ่นนะครับ เสื้อก้อมนั้นแสดงถึงวิถีชีวิตที่เรียบง่ายนะครับ สมถะและเคารพบรรพบุรุษครับ เสื้อก้อมนั้นนิยมสวมคู่กับผ้าซิ่นตีนจก หรือว่าลายพื้นเมือง ลายผ้าจะมีความหมาย เช่นลายขอ หมายถึงความรักใคร่ครอบครัว หรือบางครั้งใช้ทอผ้าของแต่ละตระกูลที่มีการถ่ายทอดกันมาชั่วลูกชั่วหลาน เสื้อก้อมไม่ใช่แค่เสื้อผ้านะครับ แต่เป็นตัวแทนของวิถีชีวิต จิตวิญญาณของพี่น้องไทยทรงดำซึ่งใช้เป็นสื่อสารทางสาธารณะ หญิงโสดหรือว่าหญิงที่แต่งงานแล้วก็จะมีสัญลักษณ์มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป ความเรียบง่ายของเสื้อก้อมจึงสะท้อนถึงความลึกซึ้งของวิถีชีวิตไทยทรงดำครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนายแบบนางแบบด้วยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการเดินแบบโดยชุดไทยทรงดำและชุดไทยจิตรลดานะครับ โดยนางสาวภัควรรณชวาสิทธิ์และนางบวรตาลสถิตครับเชิญครับ ครับสำหรับชุดไทยนะครับเป็นชุดไทยทรงดำนั้นนะครับ ก็อย่างที่ได้เอ่ยไว้ว่าได้ถ่ายทอดวิถีชีวิตวิถีวัฒนธรรมของพี่น้องไทยทรงดำส่วนชุดไทยจิตรลดานั้นนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งในชุดไทยพระราชนิยมที่เปี่ยมไปด้วยความสง่างาม ออกแบบโดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อให้สุภาพสตรีไทยนั้นได้สวมใส่ในงานกึ่งพิธีการได้อย่างเหมาะสม เสื้อของชุดนี้เป็นแขนยาวเข้ารูป ผ่าหน้าติดกระดุมผ้าหรือกระดุมมุก นิยมใช้ผ้าไหมพื้นเรียบ สีสุภาพเช่นสีทอง สีเหลือง สีเทาอ่อน สีเขียวขี้ม้า หรือสีกรมนะครับ มาตัดเป็นชุดไทยจิตรลดา ส่วนชุดไทยทรงดำนั้นนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของการถ่ายทอดวิถีชีวิต วิถีวัฒนธรรมของพี่น้องไทยทรงดำนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนางแบบที่ได้แสดงแบบในครั้งนี้ด้วยนะครับ นี่แหละครับความสวยงามนะครับได้ถ่ายทอดซึ่งเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของวิถีไทยทรงดำนะครับซึ่งในจังหวัดชุมพรของเรานะครับก็มีพี่น้องไทยทรงดำนั้นนะครับได้ใช้ชีวิตอยู่ที่หลากหลายอำเภอนะครับณปัจจุบันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะสืบสานรักษาแล้วก็ต่อยอดประเพณีอันดีงามของพี่น้องไทยทรงดำไว้ให้เราท่านทั้งหลายได้ชื่นชมกันนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการแสดงแบบผ้าไทยในชุดเผ่าไทยแสกจังหวัดนครพนมและชุดผ้าไหมลายดอกพุทธรักษาจากกลุ่มบ้านป่ากล้วยอำเภอสวีนะครับโดยนายอนุรักษ์จันทสุวรรณ นักวิชาการวัฒนธรรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชุมพรและคุณสุนทรีโพทักษิณวัฒนธรรมจังหวัดชุมพรนะครับขอเสียงปรบมือชื่นชมด้วยนะครับสำหรับชุดไทยแสกจากจังหวัดนครพนมนั้นเสื้อก็จะมีลักษณะเฉพาะเป็นเสื้อสีดำแขนสั้นนะครับเป็นผ้าที่ย้อมหม้อสีครามหรือผ้าฝ้ายด้านดิบสีขาวธรรมชาติเป็นเสื้อคอกลมติดกระดุมหน้านิยมใช้ผ้าขาวม้าเป็นผ้ากระเตี๋ยวหรือนิยมเป็นกางเกงขาก๊วยหรือกางเกงครึ่งท่อนหรือสโรงนะครับนิยมใช้ผ้าคาดเอวและผ้าพาดบ่าด้วยผ้าขาวม้าเป็นสายตาล่องสีขาวหรือสีแดงและสวมใส่เครื่องประดับประกอบนะครับส่วนชุดผ้าไทยลายดอกพุทธรักษาจังหวัดชุมพรแสดงแบบโดยวัฒนธรรมจังหวัดชุมพรนั้นนะครับเป็นชุดผ้าไหมลายดอกพุทธรักษาจากจังหวัดชุมพรที่ได้แรงบันดาลใจจากดอกไม้ประจำจังหวัดชุมพรก็คือดอกพุทธรักษานะครับแสดงถึงความเข้มแข็งอดทนความมั่นคงผ้าไหมลายนี้นะครับเกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้านที่ต้องการสร้างอัตลักษณ์ท้องถิ่นนะครับจากบ้านป่ากล้วยอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับที่ได้ถ่ายทอดรูปแบบของการออกแบบนะครับหมายถึงความเป็นระเบียบความงดงามของสีผ้าที่จะใช้สีโทนอบอุ่นอย่างเช่นสีเขียวมะกอกสีทองอ่อนสีครามหรือว่าสีม่วงอ่อนนะครับซึ่งชุดนี้นะครับก็เป็นผลงานประณีตศิลป์ที่มีชีวิตสะท้อนถึงความสามารถของช่างทอพื้นถิ่นและก็สามารถถ่ายทอดวิถีชีวิตวิถีวัฒนธรรมผ่านเส้นไหมลายกี่ที่บ้านปากกล้วยนะครับอำเภอสวีได้ถ่ายทอดมาครับและในลำดับนี้นะครับก็จะเป็นการแสดงแบบโดยนางแบบกิติมศักดิ์นะครับซึ่งได้รับเกียรติจากท่านได้แสดงแบบในชุดภูไทยบ้านสมเด็จจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเรียนเชิญคุณพนกรชูกิติวิบูลย์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรครับขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติด้วยนะครับแล้วก็รับชมชุดผ้าไหมนะครับเป็นชุดภูไทย จากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับชุดภูไทยบ้านสมเด็จโดยคุณพนกรชูกิติวิบูลย์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรครับ สำหรับชุดภูไทยกาฬสินธุ์นะครับ โดยคุณพนกรชูกิติวิบูลย์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรนั้นนะครับ ก็เป็นชุดภูไทยจากจังหวัดกาฬสินธุ์อัตลักษณ์ของชนเผ่าภูไทยที่มีถิ่นฐานอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชาวภูไทยนั้นนะครับมีวัฒนธรรมการแต่งกายอันโดดเด่น โดยเฉพาะในโอกาสพิเศษนะครับ เสื้อที่สวมนั้นก็จะมักเป็นเสื้อแขนกระบอก สีคราม หรือสีตามความนิยมนะครับ ท่าน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพร คุณนายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรวันนี้มาใน เสื้อแขนกระบอกสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีลวดลายประจำเผ่าบริเวณหน้าอก แขนเสื้อชายเสื้อก็จะเป็น ลวดลายที่ถ่ายทอดวิถีอัตลักษณ์ของการแต่งกายของชุดไทย ชุดภูไทยกาฬสินธุ์นะครับสำหรับผ้านุ่งนั้นนะครับก็จะเป็นผ้าซิ่นนะครับที่มีลวดลาย ความสะท้อนถึงความคติความเชื่อและวิถีชีวิตของคนภูไทยนะครับ อย่างเช่นลายน้ำไหลสื่อถึงความราบรื่น ลายดอกไม้สื่อถึงความอ่อนโยนของหญิงสาว สีผ้าก็เป็นโทนธรรมชาติ เป็นความสวยความงามที่ถ่ายทอดฝีมือและความตั้งใจของผู้ทอนะครับ การแต่งกายชุดภูไทยนั้นเป็นการแสดงออกถึงรากเหง้าและความภาคภูมิใจในเผ่าพันธุ์ปัจจุบันของชาวภูไทย แล้วก็ได้รับการพัฒนาให้ร่วมสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ดั้งเดิมไว้ครบถ้วน
ก็ยืนนิ่ง ยืนเรียบร้อย
ซึ่งคุณพนกรชูกิติวิบูลย์นะครับ ก็ได้ถ่ายทอดความงามผ่านทางชุดภูไทยกาฬสินธุ์ในครั้งนี้
ต่อไปน่าจะเป็นคุณน้าเป็นคุณนายได้เลยอนาคต
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ให้กับนายแบบนางแบบที่ได้แสดงแบบผ้าไทยในค่ำคืนวันนี้ด้วยนะครับ สวยงามนะครับให้เวลากับนายแบบนางแบบ แล้วก็ช่างภาพนะครับ ได้บันทึกภาพก่อนที่จะได้รับกำลังใจจากท่านเทียนชัยชูกิติวิบูลย์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับขอเสียงปรบมือชื่นชมดัง
อยู่ห้องเดียวกับกัดเหรอ อ๋อพี่กัดอ๋อ
ๆ ให้กับนายแบบนางแบบอีกครั้งหนึ่งครับ
จำไม่ได้แล้วหลายรุ่นขึ้น เหรอโอ้น่าเกลียด
ครับได้ชื่นชมยินดีแล้วลำดับนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านเทียนชัยชูกิติวิบูลย์
เขาเป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียน ตลอดไป
ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับ ได้มอบช่อดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับนางแบบกิติมศักดิ์นะครับ คุณธนกรชูกิติวิบูลย์ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรคนข้างกายของท่านครับเรียนเชิญท่านบนเวทีครับแล้วก็ได้มอบเกียรติบัตรให้กับนายแบบนางแบบที่มาร่วมแสดงแบบผ้าไทย ชุดไทยทรงดำและผ้าไทยที่มาร่วมสืบสานประเพณีไทยทรงดำจังหวัดชุมพรวัดดอนรวบตำบลบางหมากอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรด้วยนะครับเบื้องต้นมอบช่อดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับนางแบบกิติมศักดิ์ครับท่านพนกรชูกิติวิบูลย์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรครับขอเสียงปรบมือชื่นชมดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วยครับแม่เห็นแล้วชื่นใจนะครับรอยยิ้มพิมพ์ใจรอยยิ้มที่ทำให้ท่านเทียนชัยชูกิติวิบูลย์นั้นปลื้มปริ่มอิ่มใจเลยทีเดียวครับ และในลำดับนี้นะครับเรียนเชิญท่านเทียนชัยชูกิติวิบูลย์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับได้มอบเกียรติบัตรมอบกำลังใจให้กับนายแบบนางแบบนะครับ ครับขอขอบพระคุณคุณพนากรชูกิติวิบูลย์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรคุณนายท่านผู้ว่านะครับนางแบบเกียรติมาศักดิ์ในวันนี้ และลำดับนี้นะครับได้มอบเกียรติบัตรและของขวัญเป็นกำลังใจให้กับนายแบบนางแบบครับท่านแรกครับคุณสุนทรีโพทักษิณวัฒนธรรมจังหวัดชุมพรครับ ได้บันทึกภาพไว้ชื่นชมยินดีครับท่านต่อไปนะครับนายอนุรักษ์จันทสุวรรณนักวิทยาการวัฒนธรรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชุมพรครับ
ไปถ่ายได้ติดหัวเขา
ไปถ่ายเลยไปยืนถ่ายเดี๋ยวลูกอ่ะไปก็ไปถ่ายเวลาลูกรับอ่ะ
ท่านต่อไปนะครับคุณบวรตาลสถิตครับ
เดี๋ยวคงให้ตามลำดับเลยไปถ่ายเลย
มาในชุดไทยจิตรลดานะครับ
พี่หมิวก็ไปถ่ายอะไร
ท่านต่อไปนางสาวภัควัฒน์ชวาสิทธิ์ครับ อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชุมพรครับมาชุดไทยทรงดำครับ ท่านต่อไปนางสาวสุภานันท์เทวบินครับ ลูกหลานไทยทรงดำบ้านดอนรวบตำบลบางหมากอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรนะครับ มาในชุดเสื้อกล้องนะครับถ้าจำไม่ผิดเสื้อกล้องนะครับ ท่านต่อไปนาย นิธิกรเทวบินครับ รับเกียรติบัตรนะครับใส่แล้วหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวครับชุดไทยทรงดำนะครับสำหรับสุภาพบุรุษ ท่านต่อไปรับเกียรติบัตรครับคุณคณากรเทวบินครับ นายแบบท่านต่อไปรับเกียรติบัตรครับคุณพงศกรรังนเรนครับ
แต่เมื่อคืนฝนก็ตกตรง
อันนี้เป็นชุดเสื้
ดอนไฟงามนะ
ที่นี่ไม่
อฮีนะครับเป็นชุดเสื้อฮี
ไม่ตก ตกตรงดอนไฟงาม
เร็ว
ครับท่านต่อไปนะครับ
แล้วก็ มันตกตรงงานศพเมื่อคืนน่ะ
เด็กหญิง
เมื่อกี้ใครถ่ายแล้วอ่ะ
ปุณนิสาทนหมัดครับ นักเรียนโรงเรียนวัดดอนรวบครับนี่ลูกหลานชาวไทยทรงดำบ้านดอนรวบครับที่
ฝนตกแต่ตรงงานศพเมื่อคืน
สืบทอดวิถีชีวิตวิถีวัฒนธรรม
เอาไฟแดงไม่มีเอาเลยไฟแดง
ไทยทรงดำไว้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ลูกน่าจะปะได้นะครับปะก็คือพูดไทยทรงดำได้และเด็กชายกฤตนัยปรางละออครับนายแบบสุดหล่อลูกหลานไทยทรงดำบ้านดอนรวบครับ นักเรียนโรงเรียนวัดดอนรวบครับ หมอนุ้ยได้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะครับต้องสืบสานไว้นะครับคุณอำนาจแสงทองประธานสภาวัฒนธรรมตำบลบางหมากอ๋อหลานหมอนุ้ยเองนะครับ ลำดับนี้นะครับได้บันทึกภาพรวมกันนะครับลูกๆนะครับเด็กๆยืนด้านหน้าก็ได้เด็กๆยืนด้านหน้าก็ได้นะครับ แล้วเรียนเชิญประธานสภาวัฒนธรรมตำบลบางหมากครับได้ร่วมบันทึกภาพด้วยครับเชิญครับ
โอ้ยบัวจอบเลยบัวจอบ เอ้ยบัว
ครับนี่ของแท้เลยนะครับไทยทรงดำไทยดำของแท้ครับ คุณอำนาจแสงทองครับประธานสภาวัฒนธรรมตำบลบางหมากครับเชิญร่วมบันทึกภาพด้วยครับ เรียนเชิญท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดด้วยนะครับ คุณปานภาสุภาพรเหมิน อันนี้มาร่วมงานก็เริ่มซึมซับวิถีวัฒนธรรมไทยทรงดำแล้วครับ แต่งกายมาทั้ง2วันเลยนะครับ แล้วก็เรียนเชิญว่าที่ร้อยตรีประชุมโพทักษิณครับประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองชุมพรครับ ได้ร่วมบันทึกภาพด้วย แล้วก็ขออนุญาตพิธีกรด้วยนะครับ ในนามของสภาวัฒนธรรมจังหวัดชุมพรครับ ครับแล้วก็ขอเสียงปรบมือแสดงความขอบคุณท่านเทียนชัยชูกิติวิบูลย์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับ ได้ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรมอบกำลังใจให้กับนายแบบนางแบบครับ และเดี๋ยวสักครู่นะครับมีชุดการแสดงทางวัฒนธรรม ซึ่งทางมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชุมพรนะครับ ได้จัดชุดการแสดงสาวนาหาสตอนะครับ มาสร้างสีสันสร้างบรรยากาศณเวทีวัฒนธรรมสืบสานประเพณีไทยทรงดำจังหวัดชุมพรณวัดดอนรวกตำบลบางหมากอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรครับได้ร่วมชื่นชมยินดีด้วยกันแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนายแบบนางแบบทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้มาร่วมเดินแบบผ้าไทยในวันนี้ครับ เห็นแล้วชื่นใจนะครับ เห็นแล้วชื่นใจครับ ในลำดับต่อไปครับก็จะเป็นชุดการแสดงทางวัฒนธรรมนะครับ ในชุดการแสดงสาวนาหาสตอนะครับ จากมหาวิท